น้องเป็นความดัน แล้วยังเป็นโรคเครียดง่าย เหมือนคนไม่บาย แม้ว่าให้ไปหาหมอ น้องก็ไม่ไป ไม่ตกใจเพราะน้องจะยืน จะยืนจะยืน พอจะยืนแล้วก็ยืนไม่ได้ แล้วทำไมน้องยืนไม่ได้ ให้ใครช่วยแล้วก็ช่วยไม่ได้ทำไงอะกันล่ะทีเนี้ยว้ายหนูจะทำไงดี น้องเป็นเบาหวานแล้วยังชอบทานหม้อแกง แขนขาอ่อนแรง ขยับไม่ได้ครึ่งซีก ปากเบี้ยวตามัว ปวดหัวมันตายทั้งเป็น มันบีบมันเค้น อาจจะเซไปศพคนนั้น จะเซไปศพคนเนี้ย จะล้มมาไปทับคนนั้น จะล้มมาไปทับคนเนี้ย ว้าย หนูจะทำไงดี
หมอมาแล้วนะ มามามาฟังกันสิอัมพาตแบบนี้มันมีสาเหตุหลากหลาย ไม่ต้องกังวล ทุกคนมาช่วยกันไง เราจะทำอย่างไร เริ่มด้วยมาออกกำลัง เป็นความดันอย่าลืมกินยา มาหาหมอเพื่อออกกำลัง อะไรมันจะง่ายอย่างนี้
วายทำไมมันง่ายอย่างเงี้ย